เราสวัสดีค่ะ ท่านใดมองหารถกระบะไปวิ่งงานนะคะสำหรับการบรรทุกนะคะ คันนี้พร้อมประกอบอาชีพ รับงานต่อได้เลยค่ะ รถกระบะตอนเดียวใส่คอกนะคะ ซื้อสดลดได้นะคะ ราคา สองแสนแปดหมื่น บาทค่ะ TOYOTA HILUX REVO สองจุดแปด ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะคะ เพลาลอย เสริมแหนบค่ะ รถบ้านใช้งานที่อุตรดิตถ์นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า กระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมท รถเดิมๆ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ คัสซีเดิม ไม่ผุ กระบะสวย เพลาลอย เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น โล เครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นๆ สมบูรณ์เต็มร้อย ขับขี่ดีมากๆ พร้อมประกอบอาชีพต่อได้เลยนะคะ สนใจจับจองคันนี้ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิป ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมส่วนไหน หรือต้องการนัดดูรถติดต่อคุยกันได้เลยนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ